อันนี้มาหาไส้เดือนไปตกปลา
อีกา
กี่กา
กาอะไรอะ
ไหน
ไส้เดือนไหนอะ
ไหน
ก็น่าขุดอยู่ดิเนี่ยเราขุดเราขุดอยู่ดิ
เดี๋ยวนะที่มันเป็นยุยๆปุ๊บนะ
นี่แหละอ่ะเราขุดดู
หนูว่ามันอยู่ทะเลน้ำลึกแน่เลย
ทะเลน้ำลึก
มันอยู่น้ำลึกแน่เลยเฮ้ยได้ตวงแล้ว
นี่ไง
หืม
นี่ไง
โอ้โหตัวทควายเลยเนี่ย
อุ้ยตัวยังยาวอะ
อื้อหือ
พอแล้วมั้งแก
ทำไมมันเส้นมันพิสดารจังอะไส้เดือน
ทำไมอะเป็นแบนเป็นเดือนหรือพยาธิกันมั้งเนี่ย
แบนๆ เออหวี
หืมอื้อหือ
หวี
เมื่อวานก็ตกไปแล้วพยาธิอะ
เอาเหรอ
เฮ้ยน่าเปิด
ก็เดี๋ยวแล้วเออ
ขาดเดี๋ยวขาดเดินจบเลย
นะ
เนี่ยติดนิ้วยืดยืดยาวๆสุดอะ
ถ้าหนูขุดคนเดียวดูแล้วไม่ได้
ก็อยู่ก็นิ้วยังถามหนานะหนานั่นแหละ
พี่จะตกแข่งกับหนูใช่ไหมฮะ
ไม่อยากแข่งไอ้แข่งไปก็แพ้
อื้อหือยังไม่ทันปลาเลยอืมปลา
นะเสียปลายนานะปลานาที่ปลาตา อันนี้ผมใช้หอยนะครับ หอยขมครับ ส่วนน้ำมวยใช้ไส้เดือน
ต้องแกะออกก่อนใช่ไหม
ใช่ทุกก่อน
ถ้าตกมากินจะหวานเห็นแล้วนะ
แต่แล้วแต่แล้ว พี่หายไปไปเก็บหอยอะ
อืมงาหอยมา
อืมตัวมันขาดอะ
เนี่ยตกปากอะมันเหนียว มาดูที่ว่าหอยกับไส้เดือนนะอะไรจะกินดีกัน
ของพี่อะไรหอย
หอย
นั่นน่ะน่ะลงลงปุ๊บตอดปั๊บ
อืม
เตรียมอะไรมาใส่กันยัง
ไม่ไม่มี เฮ้ย อุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลองไปตก ของฝั่งนู้นแป๊บนึงเดี๋ยวมีอะไรมา
หึ
เที่ยวปลามา มาโชว์
อะไร
เร็ว
นู่นนู่นตัวใหญ่เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วลูดอื้อหือ
โอ้ใส่กัวแห่เมื่อกี้นะ
ได้ไหม
ตัวนิดนึง
ร่วง
มาแล้วจ้า
ได้ปะอ่า
พี่ไก่อ่ะ
หลังรถ
ไปเดี๋ยวไปแห่
พอแล้ว
เจอแห่แน่.